นะครับ
อ่า
ครับผม จะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ
ใช่แล้วฮะ
รอครับผมรอดู
รอเลยครับ
โอเคครับ
ครับผม
มาที่คำถามถัดไปเลยนะครับ ซีรีย์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อให้อะไรกับพวกคุณบ้างครับอื้อหือคำถามนี้ตรงใจมาก
ครับผมก็ซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อให้ผมได้เจอกับความรักที่ผมเจออยู่ทุกวันนี้นะตอนนี้นะครับผมใช่ฮะต้องจริงๆ
ครับ
อันนี้พูดจริงเลยครับ เพราะว่าก่อนที่นิ่งเฮียจะ on air ไปก็นัดกับพี่แม็กก็แบบอาจจะยังไม่ได้แบบมีเป็นที่รู้จักมากหรือว่าอาจหมามีจะไม่เคยเห็นไม่เคยแบบคุ้นหน้าคุ้นตา ก็ต้องขอบขอบคุณซีรีส์นิ่งเฮียที่แบบทำให้เรานัดพี่แม็กแล้วก็หมามีกับทุกๆคนได้มาเจอกันนะครับผม
ครับ
อ่า
ก็ ก็อ่านัดพูดไปแล้วข้อหนึ่งใช่ไหมครับ ก็มีข้อหนึ่งเหมือนกันครับ ก็คือซีรีส์เรื่องนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแม็กกับนัทดีขึ้นมากครับ
ครับใช่ฮะ
ก็แม็กคิดว่าทุกคนก็น่าจะน่าจะสัมผัสได้นะครับ
ทุกคนนะ
ก็จริง ๆ เลยครับ ผมก็ต้องขอบคุณเรื่องนี้มากๆฮะ
ครับจริง
ครับ โอเค
คุณแม็ก
เอ่อ
ฮะฮะอะไรนะ
โอเค โอเค
ๆพี่บอกรู้แล้ว
ครับ อะไรนะ
อ๋อ รู้แล้วเขาบอกรู้แล้ว
นี่เขาบอกรู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วไม่ต้องบอก
ครับแปดสิบล้าน
แปดสิบล้านนะฮะ
อะไรนะครับ ไม่ลดไม่ละไม่เลิกถูกต้องครับ
ใช่ฮะ
สโลแกนฮะ
โอเค
ครับผมต่อเลยฮะ
โอเคครับ มาที่คำถามต่อไปครับ ล่าสุดทั้ง.